อ๋อครับพูดนะ โอ้โห อ๋อโถงามนี่น้ำบนไหลแต่ว่าถือว่าเป็นอีกม่องหนึงครับพี่น้องนี่นะ โอ้นี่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 ไหลลงไปเลยครับนี่ อีกม่องหนึงเลยครับหน้ามาเลยครับอ้าไปแล้วบาทนี่ตรงไหนวะ โอ้ยเปียกมือนี่ ไปเลยครับโอ้ <laughs> ในการดีๆนะครับเด้อมือรุดนี่ตกตุ่มลูกครับนี่
บ่แม่นหยังดอกอย่ามันขาด
อะไรเออเนาะ โอ้ยโอ้โอ้ นี่ครับผมมาเรียบร้อยครับ อยู่ที่ ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูผายลครับไปสิพาไปเบิ่งเส้นทาง ศึกษาธรรมศาสตร์วันพาดอกเอ้ยนี่ครับโอ้ยมีป้ายอย่างคักเลยนี่ บอกว่าเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่างเก็บน้ำห้วยหวด นี่ โอ้คักคักคักเป็นเส้นทาง อย่างคักเลยครับนี่เห็นบ่นี่ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ อ่างเก็บน้ำห้วยหวดเพิ่นว่าอยู่ ถึงอุทยานแห่งชาติภูผายล มี นักท่องเที่ยวเพิ่น หากำลังออกมาจากอุทยานก็มี เออ มีน้ำบ่บอกล่ะอยู่ทางใน อยู่หม่องใด
ย่างไปตามทางเลยครับ
บ่ ตามทางเลยเนาะ โอ้
แผนที่บอก
มีแผนที่บอก มีน้ำอยู่ว่างใดเนี่ยซุ้มตัวไปฮอดใส่เนี่ย
ไปฮอดน้ำตก
เมื่อกี้นี่ น้ำตกสอง ไกลบ่ บ่ไกลแต่ว่าคือหายใจแห้งแต่ฉัน มันเมื่อยเนาะอืม <laughs> โอเคครับนี่ เป็น มีมองใดไปแน่นี่ครับนี่นี่คือป้ายครับแผนที่ท่องเที่ยวครับ จุดหมายปลายทางเฮาสิไปใส่เกาะน้ำตกไหน
อันน้ำใสนี่
ธารน้ำใส ไปจัก กี่ร้อยเมตรครับนี่
ตอนนี้เราอยู่ไส
ตอนนี้เฮาอยู่ใสครับตอนนี้เฮาอยู่ใสนอครับ เฮาอยู่อยู่ใส เออแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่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 
บ่เกินแปดกิโลครับเข้าไปได้เลยนี่ไปน้ำ ฮะ ตรงนี้บ่ ย่างไปแม่นบ่ บ่มีรถบัสรับส่งบ่ มีศิลปินพร้อมนี่ ไปกันเลยครับนี่ ไปน้ำตกอย่างเกาะธารน้ำใส มีน้ำอยู่นะครับ ถามเพื่อนว่า อันนี้ย่างเข้าไปเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติว่าต่อไปโอ้ มีเวลาเข้าเวลาออกครับแปดนาฬิกา ให้ออกมาทันสี่โมงครับท่านเพิ่นสิปิดป่าเลย นี่มีบันดอกบันไดย่างลงอย่างสบายใจกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับเราไปกันต่อเลย อุทยานแห่งชาติภูผายลข้างในนี่โอ้เพิ่นบอกว่าในป้ายนี่มีอันนั้น ดอกไม้น้ำใดมีสร้อยสุวรรณานี่เห็นบ่ มีดุสิดุสิตามีมณีเทวาครับ มีน้ำตกต่างๆมองนี้เป็นบ่ดิที่เฮาสิไป
แม่นครับ
อยู่วังใดคือบ่เคยเห็น
เย็น
บ่เห็นดอกโอ้ยว่าไงอยู่ทั่วทีบไหลนะครับ
เห็นอยู่
นี่ไปกันต่อเป็นป่าเลยครับนี่ เนาะ สุดยอดตอดใหญ่เลยครับนี่ แมกไม้นานาพันธุ์มีน้ำไหล นิดหน่อยนะครับนี่ มีน้ำไหลนิดหน่อยออกมาจากลำธาร <laughs> นะครับ นี่ครับนี่
มาหอกันนำเลยบ่
เอาไว้ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับนี่เป็นป่าเข้าไปคือทางเก็บเห็ดเลยนะ โอ้ดีกว่าทางเก็บเห็ดอยู่นี่ นะครับ ย่างเข้าไปเรื่อยๆ อุทยานแห่งชาติภูผายลเป็นหนึ่งในอุทยานของสกลนคร สกลนครประกอบไปด้วยอุทยานแห่งชาติภูผาเหล็ก อุทยานแห่งชาติภูผายลแล้วก็อุทยานแห่งชาติ ภูพานโอ้นี่เป็นป่าปาดโค โอ้มีน้ำอู้นี่น้ำไหลตกเหล็กตกเหล็กอยู่ครับนี่ ความอุดมสมบูรณ์ป๊าดโถ นี่เห็นบ่พี่น้องน้ำอ๋อ นี่คือป่าบ้านเฮาครับนี่เอาใบไม้ นี่ครับนี่ชุ่มเข้าไปนี่ โอ้เฮ้ยคักคักพุดะ โอ้ยได้ยินเสียงน้ำป่ะครับนี่ ปกเป๊กปกเป๊กครับความอุดมสมบูรณ์โอ้โหคักเนาะเออเออ
ใช่ครับ
เออ สุดยอดครับพี่น้องนี่เห็นบ่น้ำไหล ไหลตกปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กอยู่นี่คือความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเฮาครับนี่ นี่กลับคืนมาใหม่ไปกันต่อครับนี่ อย่าหันใจแห้งไหมครับแอดมินตุ้ย แอดมินตุ้ยหันใจแห้งครับตอนนี้ ย่างมาได้แค่แป๊บเดียวนึงได้ครับนี่ นี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวต้องบอกให้มาตะเวนตะเวนจังหน่อยเนาะ อู้นี่ดอกไม้นี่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  เอ้ย เนี่ย เออ เอ้ย
โอเค
เฮ้
โอเคตื่นเต้น
ดอกเอียงก็นี่
ตื่นเต้นจังเลย
นี่ครับนี่
จักดอกยัง
อ๋อดอกอันเมื่อกี้นี่แหละมันอยู่ในป้ายนี่แหละนี่เห็นบ่ขาวๆนี่ครับนี่อ๋อมีดอกไม้ดอกไหลน้ำเด้อครับเด้อ
ดอกดุสิตาวะ
นี่เห็นบ่ย่างขึ้นไป แทรกไหลเขาเข้าไป นี่คือบรรยากาศครับนี่เป็นตะมาย่างครับนี่ว้ายแห่งหน้าหนาวครับพี่น้องมันบ่ฮ้อน มาย่างได้เลยครับนี่แบบนี้ สุดยอดครับนี่ คักๆเลยครับนี่เออ นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่โอ้ น้ำไหลยศตุ้งลุงตุ้งลุง ผ่านมอส โอ้ยจะแม่มันถ่ายได้ดีอันนี้ก็ได้ คุณอ่ะบ่ต้องซื้อกล้องเด้อ
ซื้อโทรศัพท์นี่นะ
ซื้อโทรศัพท์นี่ แล้วเลยนี่ครับนี่งาม
ซื้อกันสั้นตัวหนึงก็พอ
กันสั้นตัวนึงนี่งามถ่ายไปเลยบัดนี้ไปตัดต่อเอาบัดนี้ อุ้ยครับ มันสิมีลักษณะของต้นไผ่คล้ายๆต้นไผ่เนาะ แม่นบ่แม่นต้นไผ่ป่ะนี่
ไป
ไผ่หยังล่ะ ไผ่หรือไผ่
ไปไป
ไผ่เนาะนี่ครับ เส้นทางไปเลยครับนี่ เป็นเส้นทางศึกษาฮะ
ไปนั่นตัวบ่ได้ไปเลย
ไปน้ำตกครับ ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรครับพี่น้องครับเห็นบ่บ่าวโรมกับทีมงานพาพี่น้องขึ้นมาอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูผายล นี่คือบรรยากาศของการเดินทางเข้าเข้าไปในป่าตรงนี้แหละครับ มีทางมีอย่างนี้โอ้ย่างไปย่างขักเลยครับนี่ สุดยอดตอดใหญ่เลยโอ้ขักแล้วบัดนี้
รักเนี่ย
ถ่ายแบบนี้แบบนี้สัวเห็นไหมนี่ เออนี่ทีมแอดมินเขากำลังไป adventure กันจักหน่อย นะครับ ไปกันต่อกันเลยครับ หม่องท่องเที่ยวบ้านเฮานี่มันธรรมดา เบิ่งเบิ่งทางทาง ทางข้างหน้าเลย เป็นน้ำครับนี่เป็นพื้นน้ำ ย่างให้ระวัง นะครับ เดี๋ยวปากคาบขี้ดิน เป็นเหตุใหญ่ได้ ไปทางไหนล่ะฮึ ไปทางน้ำตกผีแล้ว
เอานี้ก่อน
เอา น้ำใสไปทางผีได้
ไปทึ่งก็ได้ครับ
ฮะ
ไปทึ่งก็ได้
นี่ครับ
ไปทึ่ง
ไปน้ำใสก่อนเนาะเขาจังวกมานี่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวบอกให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าเส้นทางมองนี้นี่ น้ำตกรากไซย้อยนี่ไปทางนี้นี่เห็นไหมนี่เส้นนี้ ไปเส้นนี้ ถ้าน้ำใสตรงไปเลยครับนี่ตรงไปพุ่น สุลานดุสิตก็ตรงไปพุ่นสี่ร้อยห้าสิบ น้ำตกผาพึ่งก็ไปคำน้ำสร้างครับอันที่จริงงามครับนี่แต่ว่ามันไกล แอดมินบ่ไปแอดมินสิไปฮอดประมาณน้ำตกอ่าอยู่สวนแถวแถวลาน ดุสิตตาก็พอเนาะ
ครับ
เออหรือเอาน้ำตกผาพึ่งวะไปกลับนี่ก็คือเกือบสองโลละไป นะครับ ไปกันต่อครับพี่น้องนี่คือ บรรยากาศบ้านเฮาโอ้ครับพี่น้องนี่เห็นบ่ ความอลังการความเป็นธรรมชาติ ของบ้านเฮายังเต็มที่เลยครับนี่ โอ้ยคักแน่แช่ใบพี่น้องโอ้ยคักเนาะ เจอคักเลยเออ
เออเออ
เออ
หายใจแห้งไว้ล่ะ
อืม บ่ต้องไปทางไกลเลยครับนี่พี่น้องครับ บ้านเฮามองท่องเที่ยวเนี่ยมันมันธรรมดาครับทีมงานมหัศจรรย์สกลนครไปทั่วทิศทั่วแดนครับไปทุกหม่องทุกแจรายงานทุกที่ อย่างพี่น้องได้บรรยากาศทุกบรรยากาศ อยากให้ผู้ใดที่ขึ้นไปเก็บเห็ดเก็บของป่านะแอดมินอยากไปถ่ายทำนำครับ รายงานมาเด้อครับเด้อ ได้ยินเสียงน้ำครับนี่ น้ำเลย ไปกันต่อครับถ่ายอย่างต่อเนื่อง บ่าวโลมใช้โทรศัพท์โน้ต ยี่สิบอุลตร้า ห้าจี หมดเลยครับ ซื้อมาสี่ห้าหมื่นพอได้ครับ เพื่อการทำคอนเทนต์โดยเฉพาะ สุดยอดตอดใหญ่ครับ ตอนนี้อู้ไม่ยังขนาด อู้หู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  ปัดปัดปัดพูดนะน้ำตกอย่างสวยงามครับ โอ้ยคัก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  เออมาคักแค่นี้ อ๋อนี่พูนะ ปัด มีมองให้นั่งน้ำเนี่ยนี่ครับนี่ นี่ครับ
มีโอรสซาด้วยครับ
อ๋อนี่ มีโอโลนซาน้ำเนี่ย ครับผม เออนี่เพื่อนมาถ่ายรูปครับ สุดยอดเลยนี่อู้ขักดินี่ เออปีปีที่แล้วมันบ่มีน้ำเนาะซุมเฮามา แต่ปีนี้มันมีน้ำแล้วครับ เพราะมาในหน้าฝน
ระวังมื่นนะครับ
ครับผม มีดอกไม้ด้วยนะครับ เป็นน้ำตกเอียงเกาะ
ธารน้ำใส
ธารน้ำใส นะครับ ธารน้ำใสนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยว นะครับ บ่นี่ ยังมีน้ำอยู่ครับนี่ตอนนี้เดือนอย่างเฮ้อพฤศจิกาแล้วนะครับมีน้ำไหลนิดหน่อยแล้วก็มานั่งมีร่มเงาครับ ร่มเงา สบายๆเลยนี่เห็นบอกอู้ ครับนี่ นี่ครับนี่น้ำนี่มอ ผู้สาวเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ ปึ๊บนี่ นี่ครับ น้ำตกธารน้ำใสอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูผายล นะครับ มอ อู้น้ำไหลมาแต่ทึงผู้ได้ฮะ นะครับ อืม โอ้ นี่ มีอุลุนซาน้ำครับนี่ อ่า อู้ดอกไม้ดอกไร่ก็มีครับนี่อ่า นี่คือบ้านเฮาครับพี่น้อง ยังมีน้ำอยู่เลยนี่ มันเป็นตะมาตรงที่ว่าเดี๋ยวจะสิเบิ่งเด้อ มานั่งนี่แล้วนั่งนี่แล้วนั่งเล่นนั่งอย่างได้เลยครับนี่ เป็นน้ำตกยังยังน้ำตกไหลพอประมาณอยู่ครับนี่ นี่ครับนี่เห็นบ่ มองนั้นมีนั่งลานลานมีหมองให้นั่งเรียบร้อยครับโอ้ย ไปกันต่อ กันต่อได้นี่ นี่ครับนี่ ขึ้นมาตรงนี้ เป็นหม่องน้ำมันไหลลงมาเนาะ อ๋อสวยงามสวยงามมา นั่งพักผ่อนหย่อนใจได้เลยครับ ดอกไม้ป่าก็งามมาดิเออ นี่ครับพี่น้องอ๋อนี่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  เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ โอ้เล่นน้ำมึงแน่นอนอยู่เนาะนั่งเล่นแช่น้ำเล่นอยู่นี่ นี่ครับนี่ อ๋อครับพูดนะ โอ้โห อ๋อโถ งามนี่ น้ำบ่ไหลแต่ว่าถือว่าเป็นอีกหม่องหนึ่งครับพี่น้อง นี่นะ โอ้นี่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 ไหลลงไปเลยครับนี่ อีกหม่องหนึงเลยครับ น่ามาเลยครับอ่า สุดยอดน้ำตกธารน้ำใสครับนี่ ธารน้ำใสเลยนี่บ่มีดอกไม้ดอกไม้น้ำครับ ไม้ดอกไม้น้ำ อ่า เยี่ยมเลยครับนี่เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย นี่ครับนี่ เออ เบิ่งเด้อนี่เด้อ เห็นบ่นี่ดอกไม้นี่ครับเดี๋ยวเราโอ้สวยงามสีชมพู ผ่านสายน้ำอัน ตกกระทบ น้ำตกลงไปโอ้ยเย็นสวดซาดสวดซาดครับนี่ หายคลายร้อนก็เลยทีเดียวครับ นะหายคลายร้อนก็เลยทีเดียวเชียวเลยล่ะ นะครับ น้ำตก แต่ระวังลื่นนะครับเด้อ นี่ เยี่ยมยอดครับเยี่ยมยอด อีกหม่องหนึ่งเลย เป็นน้ำตกที่สวยงาม นะครับ ใช้วิชาตัวเบา จักหน่อย นี่มีอันนี้น้ำไหนนี่ เห็นจังไหนนี่ เนี่ยมาครับนี่ครับ ถ่ายรูปเลยครับนี่ถ่ายรูปได้เลยนี่เห็นจังไหนนี่ ฮะ อยู่บนตกน้ำบ่มือนี่
เอ้ยมันสิตกน้ำเลย
นะ ไปแล้วบาทนี่ จังไหนวะ โอ้ยเปียก
บ่เหลือ
มือนี่
ไม่เหลือ
ไปแล้วครับวู้ <laughs> ในการ นะครับ นี่
เป็นไงครับเป็นไง
ในการเลยนะครับ ครับ ดีๆนะครับเด้อมือรุดนี่ตกตุ่มลูกครับนี่
บ่แม่นหยังดอกอย่ามันขาด
อะไรเออเนาะ โอ้ย โอ้โอ้ตายตาย นี่ครับนี่
เอากลับจังได๋บัดนี้เอา
กลับจังไดฮะนี่ กลับจังไดวะนะ ฮะ นี่ครับ ถ่ายรูปสวยๆครับ นี่ไหมครับนี่ เพิ่นมา เป็นนักศึกษาจากนครพนมแต่ว่าเป็นคนสกลนครนี่แหละ นะครับ มา
เปียกกับเปียกอันหนูว่า
เออเปียกอ่ะเปียกแล้วล่ะ <laughs> เออ นะครับ มาถ่ายรูปงามเลยตอนนี้เห็นบ่ ข้างหลังเป็นดอกหญ้าครับนี่เห็นบ่ดอกหญ้างามๆครับบรรยากาศตอนนี้นั่ง เบารวมนั่งอยู่ ที่ หม่องนี้ล่ะ หม่องน้ำตกนี่ ถือว่าบรรยากาศใช้ได้เลยทีเดียวครับ น้ำตกไหลสวดซาดสวดซาดเดี๋ยวสิซูมให้พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ครับนี่เห็นบ่ งดงามเลยครับนี่ เบิ่งเลยนี่เห็นบ่นี่ ไหลลงมา เป็นน้ำตก โอ้ สุดยอดเลย บ่ ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อนี่พี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ ธรรมชาติบ้านเฮาครับนี่นะ อืม สวยงามครับ ธารน้ำใส น้ำตกสวย แห่งสกลนคร เป็นตามานั่งเล่นครับ เนาะ อาจสิบ่ถึงกับแบบมาเล่นน้ำแต่ว่าแบบมานั่งพักผ่อนได้เลยครับนี่ มีหม้องนั่งหม้องไล่ โอ้ พักผ่อนหย่อนใจครับ สุดยอดเด้อครับ เด้อ บ้านเฮาเด้อ นี่แหละครับ โอ้ เพื่อจะเป็นไฟไว้เนาะนี่เนาะ ให้น้ำมันไหลลงจากเทิงพุ้นมา เป็นฝายไว้เรียบร้อยเลย น้ำมันไหลไปใส่บัด ไหลผ่านไปที่แหละนี่ ทางใต้หินบองนี่เลยแหละก็ตกลงไปในห้วยหวดครับ เนี่ย ความอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ภารกิจของ บ่าวรวมกับทีมงานครับ พาพี่น้องอยู่ที่น้ำตก อย่างก็เฮ้อ น้ำตกธารน้ำใสนะครับ สวยงามเลยแม่นบ่ ตกอหย่างก่อน สวยสดงดงามครับ นี่คือบรรยากาศล่าสุดของ มหัศจรรย์สกลนครนำพี่น้องมาอยู่ตรงนี้ล่ะนะครับผมนี่ สวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับ มาผู้ใดอยากมาก็เรียนเชิญมาเลย ได้เลยนะครับ